จังหวะออกแข้งซ้ายในช่วงพักยกนี่ทีมงานบอกให้ออกซ้ายเยอะๆนะครับแต่จะมีจังหวะออกหรือเปล่าโอ้โหดูว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่เบียดถึงตัวแล้วดูล็อกครับล็อกเอาไว้แล้วก็ตีไปเรื่อยดินไม่หลุดนี่เหนื่อยยุ่งแน่ครับ
โอ้ล็อกซะแน่นเลยครับวงในครับ
ไม่
โอ้ข้อของเพชรน้ำหนึ่งครับ
หลังๆนี่ดูดีขึ้นมาชัดเจนแล้วครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการชกหัวจิตหัวใจครับแต่ว่าเพชรฉายแสงครับ มาแข้งซ้ายเมื่อสักครู่นี้เน้นๆเนียนๆครับ เอาละครับต้องแข้งซ้ายนี่ต้องมาเรื่อยๆแล้วครับ นานๆออกทีไม่ดีครับเอาละครับแข้งซ้ายเพชรฉายแสงเริ่มมาครับแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งไม่สนแล้วครับฝ่าดงแข้งไปแล้วจับในทันทีไปได้ไหมเนี่ยครับไม่แต่งตัวครับยกขวาแทงไปทีครับกรรมการบอกติดเชือกอีกแล้วครับดึงออกมา
รู้นะครับว่าถ้าอยู่ห่างนี่จะโดนแข้งซ้ายเพชรน้ำหนึ่งเบียดเข้าไปและแข้งซ้ายยกนี้มาทำงานได้ดีเหลือเกินนะครับซ้ายนี่สาตูมตูมตูมเข้าไปโอ้เพชรน้ำหนึ่งจะหยุดเพชรน้ำหนึ่งได้หรือเปล่าถึงตัวตลอดหัวซ้ายเอาซ้ายหรือเปล่าไม่ได้นะครับโดนถึงตัวก่อนวงในก็สู้ในด้วยนะครับเอาเลยครับเริ่มจะตีสู้ด้วยวงใน
เอา เอาแล้วครับคีบได้ต่างคนต่างขึ้นคอดูจังหวะสุดท้ายเพชรน้ำหนึ่งครับแม่แข้งซ้ายเอ้า ดูครับแม่พอเบียดเสียดสีไปแบบนี้ครับความใหญ่ของเพชรฉายแสงนี่เริ่มเริ่มที่จะส่งสัญญาณแล้วครับ
ดูที่ว่าต้องขยันออกอาวุธนะครับสองยกแรกไม่ออกยกนี้ออกมานี่สายทำงานดีเหลือเกินหมัดขวานี่แย่เอาไว้แล้วก็ซ้ายโอ้โห
โอ้โห
ดูครับเริ่มจะโชว์เก๋าหรือเปล่านะครับโอ้บิดเหลี่ยมนิดเดียวนะครับล้มกิ้งไปเลยโอ้โหแทงอาวุธนี่ก็แรงทุกลูกนะครับแต่ต้องขยันครับเพชรน้ำหนึ่งนี่พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในตีเข่าชวนทะเลาะครับ
โอ้เริ่มจะฉายแล้วครับเพชรฉายแสงครับเพชรน้ำหนึ่งเดินเข้าหาครับ ทำได้ไม่ได้เจอแข้งซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งล้วงลำตัวคืนไปครับ แล้วขวานี่ดูหลุดไปครับ
เดินก็จริงครับต้องบังแข้งด้วยครับแข้งซ้ายเพชรฉายแสงนี่ออกได้หนักๆเน้นๆครับอ่ะดูในครับเกมของเพชรน้ำหนึ่งพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งแต่ว่ายกนี้ครับเพชรฉายแสงก็แข็งแรงสู้ในได้ดีครับ
โอ้โหแข้งซ้ายนี่ออกแต่ละดอกเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีจิ้มลำตัวด้วยทำเอาชะงักไปเหมือนกันเพชรน้ำหนึ่งเอาต้องเบียดต้องชน พี่สุรัตน์ทัพทิมนรินทร์นะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่บอกให้เดินชนอย่างเดียวปั้มเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปเอาจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับชุดนี้โอ้โหแต่ว่ายังไล่แขนสู้อยู่นะครับไม่ยอมง่ายๆครับ
ดูช้าลงไปเลยนะครับเพชรน้ำหนึ่งครับแต่ว่าพยายามเร่งขึ้นมาครับพยายามเร่งพยายามเดินขึ้นมาครับ เจอแข้งซ้ายแข้งซ้ายสองทีครับต่อยหมัดลำตัวคือแทงเข่าซ้ายแล้วโดนขวางเอาไว้ครับจังหวะนี้แทงซ้ายอีกทีหนึ่งก่อนจากครับ
เอาละครับเครื่องแรงขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับทั้งสองคนครับดูครับจังหวะนี้ต่างคนต่างล็อกคอครับขึ้นคอได้แต่ว่าจังหวะยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับ ปลายยกแล้วครับ ปลายยกเพชรน้ำหนึ่งขยับหมดยกก่อนเอาแล้วครับ <laughs> เป็นยกที่ฝ่ายแดงเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามครับ น้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับจากชุมพรเริ่มแล้วครับยกที่สี่ครับเพชรน้ำหนึ่งเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ แหมดูแข้งซ้ายเพชรฉายแสงครับยกนี้จะจัดจ้านเหมือนยกที่ผ่านมาหรือไม่โอ้ยแข้งซ้ายไม่มีแต่ศอกมาครับบังลี
โอ้โหมีทั้งแข้งซ้ายทั้งศอกนะครับคอยสกัดเอาไว้ตลอดเริ่มจะปั้มในตีเข่าเหมือนกันเพชรน้ำหนึ่งตอนนี้ในช่วงพักยกนี่โอ้โหทีมงานนี่บอกให้ชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปเอาเบียดเข้าไปนะครับตอนนี้เริ่มจะเร่งเกมออกมาในยกที่สี่โอ้ดูจังหวะล็อกแต่เพชรฉายแสงนี่ก็มีสู้นะครับเรียกว่าวงในก็สู้ด้วยครับไม่ยอมง่ายๆครับ
จังหวะล็อกเพชรน้ำหนึ่งล็อกได้ดีล็อกดูดีแต่ว่าเพชรฉายแสงไม่สำอางไม่ห่วงหล่อครับเพราะว่าไม่แต่งตัวอ้าวแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้เป็นของเพชรน้ำหนึ่งครับอ้าวครับเร่งเสียบเข่าแม่ทีมงานที่มุมนี่ผู้สนับสนุนนี่กระโดดตัวลอยกันเต็มไปหมดเลยบังเลย
เอาละครับถ้าเดินช้านี่ก็จะโดนแข้งซ้ายนะครับแต่ล็อกได้เมื่อไหร่ก็ได้ลุ้นเอาปั้มตีตีเข้าไปบิดเข้าไปโอ้โหก็สู้เหมือนกันครับไล่แขนสู้ด้วยเพชรฉายแสงก็ไม่ยอมโอ้แต่ว่าตอนนี้ดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับเพชรน้ำหนึ่ง
ยกสามทำท่าเป็นผู้ร้ายนะครับยกสี่เริ่มแล้วครับเริ่มจะเป็นเทพบุตรแล้วครับเอาหมัดขวาหน้าเหงยหน้าแหงนเหมือนกันครับวงในวงในแข็งแรงหรือเปล่าครับแข็งแรงหรือเปล่าตีอีกทีนึงเอา
โอ้โหกระทุ้งไปดอกนี้นะครับเอาละครับสถานการณ์นี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับในเวทีมวยต่อยท้องต่อยหน้าล็อกปั้มในตีโอ้ยเหยียบสายไฟหรือเปล่าเหยียบสายไฟหรือเปล่าเพชรฉายแสงชุดนี้โดนเข้าไปโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
ทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันครับ
โอ้โหใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรครับเพชรน้ำหนึ่งครับดูครับลุยแรงดีเหลือเกินครับแต่ว่าเพชรฉายแสงเองก็ยังไม่ได้เสียหายมากมายแต่ว่าดูครับไม่พยายามจะเตะซ้ายแล้วครับแต่ว่ายกนี้ซ้ายมาน้อยเหลือเกินครับทำให้เพชรน้ำหนึ่งทิ้งตัวได้เร็วเอาแล้วครับศอกขวา
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห จบเกมครับนี่แหละครับเร่งเครื่องครับสุดท้ายแล้วครับศอกขวาสับเข้าไปครับจบ
จบเกมลูกไหนนะครับดูนะครับจังหวะนี่นะครับลำตัวก่อนโอ้โห แล้วก็ศอกอีกแล้วก็ปล้ำใน โอ้โหชุดนี้นี่ทำได้ดีล็อกดีนะครับเบียดเข้าไปนี่ศอกนี้เลยครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ยกสามนี่ทำท่าไม่ดีเลยครับเพชรน้ำหนึ่งครับแล้วมายกสี่ครับฟอร์มพระเอกกลับมาอีกครั้งครับ เออจบยกนี้เลยนะครับ จบยกนี้เลยครับ อ่ะนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับพี่อาลีบาบาพี่ติ๊บตระกูลมวยผมเอกชุมพรนะครับพร้อมกับทีมงานเพชรยินดีทุกคนอย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันสามวันวันอังคารวันพฤหัสและก็วันศุกร์ครับเวลา เวลาเดิมเลยครับ สิบแปดนาฬิกา